สวัสดีค่ะคุณแพทองพี่จะ นี่เป็นสะพานบุญเนาะเพราะว่าเราจะมาสอบถามว่าหลังจากกินกาแฟแม่มดไปแล้วมีผลต่อร่างกายยังไงบ้างคะ
อ่านี่ก็เพิ่งเริ่มกินนะคะเพราะว่า เพิ่งจะได้ กินไปได้6 วันเอง
ค่ะ
ค่ะ รู้สึกว่าหลับสบายค่ะ
ค่ะ
สบายแล้วก็ตัวเองเป็นคนตื่นบ่อย
อืม
นอนยากนอนหลับยาก
อืม ค่ะ
ตื่นคือช่วงกลางคืนเนี่ยจะรู้สึกว่าตื่นบ่อยมาก
อืม
แต่พอกินไปแล้วรู้สึกว่า หลับยาวค่ะ
อืม
หลับไม่ค่อยตื่นกลางคืน
อืม แล้วก็สดชื่นเนาะตื่นมา
ค่ะ ใช่พอตื่นมาแล้วรู้สึกว่าสดชื่น
มันไม่งัวเงียใช่ไหมคะอืมปกติแล้วตื่นมาจะงัวเงียเนาะ
ไม่งัวเงียค่ะใช่ ค่ะแล้วก็พอเย็นมาก็รู้สึกว่า2 ทุ่มนี่ก็ง่วงละ
อืม
ง่วง
เออแล้วก็ขับถ่ายนี้
ง่วงนอน ปกติค่ะ
ปกติใช่ไหมคะอืม
ใช่ค่ะเช้ามาก็คือปกติ ค่ะ
อืม
แต่ที่ตัวเองรู้สึกคือรู้สึกว่าหลับสบาย
หก หกซองนี่ก็เลยเห็นชัดเลยว่า
หลับลึกเหมือนมันเราไม่ค่อยตื่น
การ การนอน อืม
ระหว่างกลางคืนเนี่ยจะไม่ค่อยตื่นค่ะ
อื ม ขอบคุณมากๆเลยขอบคุณมากๆแต่อันนี้ก็คือเป็นสะพานบุญเนาะให้กับ
ก็คือหลับ ค่ะ
หลายๆคนที่ว่าเป็นมีปัญหาเกี่ยวกับการที่กลางคืนนอนไม่หลับเนอะกาแฟของเราเป็นกาแฟที่กินแล้วนอนหลับสบายเนาะ
ค่ะ
<laughs> เออไม่
ที่ตัวเองรู้สึกนะคะว่ารู้สึกว่าหลับสบายขึ้น
อ่าค่ะใช่ ปกติแล้วกาแฟทั่วไปก็จะกินแล้วจะคือตาค้างใช่ไหมเนาะแต่อันเนี้ย
ก็เหมือนจะนอนไม่ค่อยหลับเพราะว่าอาจจะเป็นเพราะว่าตัวเอง
ใช่ ไม่ใช่หมายถึงกาแฟทั่วไป
ใช่ค่ะน่าจะ
อืมกาแฟทั่วไป โอเคค่ะ
แต่นี่รู้สึกว่ามันหลับสบายไงคะ <laughs> ตัวเองรู้
อืมเนาะ
ใช่ค่ะตื่นขึ้นมาก็ไม่งัวเงียแล้วก็รู้สึกสดชื่น
อืม ค่ะขอบคุณมากๆเลยคุณแพรทองขอบคุณค่ะ
ค่ะ ค่ะ